ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาชมวิธีนะครับนี่ครับล้างเครื่อง นาฬิกาแขวนกันนะครับ ยี่ห้อดังนะครับ ยี่ห้อไซโก้นะครับพอดีเครื่องมันจะมีคราบสกปรกด้านในนี่ฮะอาจจะเกิดจาก มดไปทำรังหรือว่าความชื้นเกาะนะครับเราต้อง ถอดไปเช็คดูครับวิธีแกะวิธีซ่อมนะครับวิธีรื้อนะครับที่ไม่ให้มันพังนะครับ นาฬิกาตัวนี้จะพวกนี้จะไม่มีน็อตล็อกนะครับ นะฮะเนี่ยฮะด้านข้างก็จะเป็นเขี้ยวล็อก ถอดขอบตรงนี้มาก่อนนะครับ ดูกันเลยนะครับ คงเป็นงัดขึ้นนะครับ งัดดันๆนะครับนี่ฮะ งัดออกทั้งสี่มุมนะครับ แค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ค่อยๆงัดนะครับระวังแตกนะครับระวังหน้าปัดระวังกระจกแตก ต้องหาที่เก็บดีๆก่อนนะครับกระจก ขั้นตอนต่อไปก็ให้เอาเข็มออกนะครับ หาผ้าจับนะครับ จับแล้วดึงตรงๆนะครับ แค่นี้ครับอย่าระวังเข็มหักเข็มงอนะครับพวกนี้หักได้นะครับถ้าดึงไม่ถูกวิธี รุ่นนี้จะเป็นแกน ในการแบบแกนสั้นนะครับจะไม่มีน็อตจะมีตัวหมุนล็อกตรงหน้าเครื่องนี้นี่จะเป็นเขี้ยวล็อกแค่เงี้ยออกมาจากด้านหลังนะครับ ถ้างัดออกมาด้านหลังแค่นี้ครับนี่คือหลุดแล้วครับเพื่อน สังเกตดูนะครับถ้ารุ่นไหนที่มีน็อตอยู่ด้านหน้าให้หมุนน็อตออกนะครับอันนี้ไม่มีนะครับเพราะมันเป็น เครื่องแกนสั้น นี่ฮะ ออกมาแล้วครับแค่นี้เองครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็มาดูเครื่องกันนะครับ เปิดงัด ด้านข้างนะครับจะมีที่งัด อยู่1 2 3 4นะครับตรงนี้ไม่ด้านหน้าไม่มีนะครับ ค่อยๆงัดนะครับระวังแตกครับ ทีละด้านนะครับ นะฮะ นี่ก็ด้านนี้ก็บิด บิดเอานะครับ งัดข้างมาครับงัด ข้างๆนะครับระวังประคองไว้นะครับอย่าให้มันดีดออกมานะครับ แล้วเราจะ ประกอบคืนยากนะครับถ้าเราจำไม่ได้นะครับค่อยๆเปิดออกมา มือใหม่ก็ค่อยๆเปิดค่อยยกมาครับประมาณนี้ครับ มาดูกันว่ามีอะไรเกาะอาจจะมีเศษผงนะครับเศษผงเศษเล็กๆน้อยๆนะครับเกาะ เราก็จะทำการ ทำความสะอาดกันนะครับ ปัดฝุ่นปัดจะมีขี้ผงขี้ฝุ่นที่อยู่เกาะอยู่ที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับค่อยเป่าออก จากนี้ จากตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับต้องหา ที่เก็บดีๆนะครับ เป็นดินน้ำมันดินน้ำมันที่ใช้กับนาฬิกาโดยเฉพาะซ่อมนาฬิกาโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ดินน้ำมันทั่วไปนะครับ เราจะเอาแม่เหล็กไปเก็บตรงนี้นะครับ จะได้ไม่มีเศษเหล็กไปเกาะ เราจะทำการยกตัวนี้ออกมาดูนะครับ ข้างล่างเลย จุดนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆ จะพังไม่พังก็ตรงนี้นะครับถ้าถอดไม่ดีก็พังครับ นี่ครับ เราไม่ต้องออกมาอะไรมากนะครับเราแค่มาดูมีฝุ่นมีอะไรเกาะ หรือเปล่าแค่นั้นพอครับแล้วก็ประกอบกลับคืนได้เลย แล้วก็หาที่เป่าลมนะครับเป่าฝุ่นออกนะครับ ถ้าไม่มีคราบอะไรสกปรกมีผงอะไรเกาะมันก็จะติดหลุดออกไปครับ แปรง เหมือนกัน อาจจะมีมดเข้าไป เศษผงเล็กๆเข้าไปติดในจักรก็มันก็ทำให้นาฬิกาไม่เดินได้นะครับ ร้อย ต่อไปเราก็จะทำการ หยอดน้ำมันหล่อลื่น เพื่อจะประกอบกลับคืนนะครับเป็นน้ำมันหยอดนาฬิกานะครับน้ำมันหล่อลื่นจากนาฬิกานะครับ จิ้มตำ เราจะหยอด ตรงจุดที่จักร ตำแหน่งของจักรนะครับ จากชั่วโมงจากอะไรแบบพวกนี้ครับจากวิจากนาทีหล่อลื่นให้มัน หมุนคล่องๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแค่ทำความสะอาดใส่คืนก็ได้ครับแค่นั้นก็น่าจะโอเคครับ ถ้าไม่มีนะครับถ้าเพื่อนไม่มี กรณีที่เราแก้ขัดนะครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ จาก ตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องใส่นะครับ มาวางเอาจักรมาวางที่เราตำแหน่งที่เราถอดไปนะครับเราต้องจำให้ได้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับตรงนี้แหละครับ เป็น จุดที่ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ นี่ฮะ ช่องตรงนี้นะครับ ช่องระหว่างจักร ระวังจุดระวังก็คือทองแดงนี้ครับคอยทองแดงนี้ครับ เราก็จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับค่อยวางนะครับ ให้วางค่อยๆเขี่ยนะครับค่อยๆกด นะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยๆค่อยๆเตะค่อยๆแตะนะครับ ค่อยแต่งให้ลงล็อกนะครับมีช่องเสียบในแต่ละตำแหน่ง ในช่องในอะไรค่อยๆเขี่ยค่อยๆปรับนะครับนี่ฮะ นี่มีล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้ จากชั่วโมงจากข้างล่างก็ต้องลงล็อกเข้าล็อกเขานะครับ ต้องเขี่ยจักรดูว่าหมุนได้ไหมครับ ถ้ามันลงได้มันก็จะหมุนได้นะครับ นี่ฮะ ถ้าเราเขี่ยจากนี้หมุนได้ก็แสดงว่าลงล็อกได้ ลงล็อกได้แล้ว เท่านั้นเองครับ เราก็จะประกอบกับตำแหน่งพวกจักรที่เราถอดมานะครับ เหล็กแม่เหล็ก
จับ ทางเรียงตามลำดับครับจากพื้นไปก่อนนะครับ จากที่เราจะประกอบแต่ละตัวละตัวเราก็ต้องดูทำความสะอาดฝุ่นเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นาฬิกาเปลี่ยนฐานและไม่เดินก็ได้นะครับ น้ำมัน
นี่คือจักรอ่อนนะครับ ตัวนี้อ่อนไหวมากนะครับ เวลา มันนิ่มนะครับ มันจะนิ่มๆ มดจะชอบกัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจักรอ่อนนะครับ เป็นจักรที่มันแบบนิ่มๆนะครับ มดถ้ามดเข้าไปมดจะไม่ชอบมากัดตัวนี้ให้เสียนะครับ นี้ยังสภาพโอเคยังใช้ได้อยู่นะครับ ต้องลองดูนะครับ ถ้ามันล้างแล้วไม่เดินนี่ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับ ทำไมก็หาอะไรมาเปลี่ยนก็แล้วแต่เริ่มที่ไหนนะครับ นี่เราทำความสะอาดดูก่อน ตรงนี้จะมีตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะแกนนี้เล็ก จับทุกตัวต้องทำงานต่อกันนะครับ เรียบร้อย แล้วอาจารย์ประกอบ ปิดนะครับระวางตรงๆต้องวางตรงๆครับวางกดลงไปให้ครั้งเดียวให้ลงนะครับ เพราะว่ามันจะ หลุดออกจากตำแหน่งแล้วทำให้เรากดไปจะหักได้นะครับต้องวางตรงๆแล้วกดลงไปนะครับ ต้องเรียงตรงๆแล้วกดทีเดียวนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะลองถ่านมาลองกันนะครับว่า จะได้ไหมนะครับ ครับเมื่อใส่ถ่านลงไปแล้วก็จักรหมุนแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เรามองเห็นจากด้านในจากข้างนอกว่าจักรหมุนทำงานแล้วนะครับ เพื่อน ก็เอาเข็มวิมาใส่นะครับว่ามันเดินปกติไหมนะครับ ตัวนี้เป็น นาฬิกาเดินเข็มเรียบนะครับก็จะเดินเรียบไปเดินแบบยาวๆนะครับไม่เดินกระตุกทีละวินาทีนะครับ โอเคเลยครับใช้ได้แล้วครับ ต่อไปก็เป็นการเอา เครื่องประกอบเข้าไป ในตัว เรือนนะครับ นี่ก็จะวางเข้าไปกดใส่เข้าไปที่ตรงช่องแล้วกดเลยเข้าไปเลยนะครับตัวล็อกก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ประกอบเข็มนะครับเริ่มจากเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีนะครับจัดระเบียบเข็มให้ตรงๆนะครับ พยายามจัดระเบียบเข็มให้แบบ ไม่เบียดกันนะครับถ้าเข็มเบียดกันเราจะต้อง มารื้อจัดใหม่นะครับต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยครั้งเดียวเลยนะครับ หมุนเช็คดูให้เรียบร้อยก่อนที่จะประกอบติดใส่กระจกเข้าไปนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบ ติดใส่กระจกนะครับก็จะวางลงไปให้มันให้ตรงแบบเฉียงเข้าไปข้างนึงก่อนนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ตัวเขี้ยวล็อกก็จะลงเข้าไปในรูล็อกนะครับแล้วก็กดนะครับ กดให้เข้าล็อกทั้ง4มุม4ด้านนะครับที่มีเขี้ยวล็อก ก็จะดังแป๊กแป๊กถ้าเข้าล็อกสนิทนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็หมุนเข็มเช็คตั้งเวลาดูนะครับ ก็ถ้าหมุนได้ปกติไม่เบียดกระจกอะไรนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เรียบร้อยดีแล้วครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ